รายการต่อไปเป็นการบันทึกรายการค้าในวันที่ สิบสาม มกราคมนะคะ จ่ายค่าอบรมโปรแกรมบัญชีให้กับห้างหุ้นส่วนจำกัด โรงงานอุดมเฟอร์นิเจอร์ เป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาท บวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษี ทับใบเสร็จรับเงินเลขที่ สามพัน ทำการหักภาษี ณ ที่จ่าย ตามมาตรา สาม เตระสะ หักภาษีในอัตรา สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นการบันทึกรายการค้าในระบบซื้อ เป็นการซื้อสดงานบริการ โดยทำการหักภาษี ณ ที่จ่ายค่ะ เมื่อเข้ามาสู่หน้าโปรแกรมนะคะ เราจะเข้าไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ คลิกที่ Workflow นะคะ แล้วก็คลิกที่ Invoice บริการค่ะ เลือกหัวข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง นะคะ ซื้อสดค่ะ เล่มเอกสารที่เราจะใช้ก็คือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ กดโอเคค่ะ แล้วก็ทำการกด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการใหม่นะคะ ในช่องเลขที่เราจะให้โปรแกรม Running ให้อัตโนมัติค่ะ ส่วนในช่องเลขที่อ้างอิงคือ สามพัน นะคะ วันที่เอกสาร คือวันที่ สิบสาม มกราค่ะ ลงมาที่ช่องรหัสผู้ขายนะคะ เราใส่จุดแล้วก็กด Enter ค่ะ เลือกห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงงานอุดมเฟอร์นิเจอร์นะคะ ยอดหนี้ขณะนี้เป็นศูนย์ กดโอเคค่ะ ใช้รหัสสาขาของผู้จำหน่ายในรายงานภาษีหรือไม่ตอบ Yes นะคะ หลังจากนั้นลงมาที่รายการสินค้านะคะ ในช่องคอลัมน์ T เราจะใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ในที่นี้เราจะเลือกรหัส สาม นะคะ ซึ่งเป็นการบริการค่ะ กด Enter เลือกค่ะ มาที่คอลัมน์ชื่อสินค้านะคะ เราใส่จุดกด Enter ค่ะ เนื่องจากว่ายังไม่มีรายการสินค้าที่เป็นชนิดบริการนะคะ เราจึงต้องทำการเพิ่มรายการใหม่ค่ะ กดเพิ่มค่ะ รหัสสินค้าคือ อี ศูนย์ ห้า นะคะ ชื่อสินค้าคือค่าอบรมโปรแกรมบัญชีค่ะ ลงมาที่ รหัสกลุ่มสินค้านะคะ เราจะทำการลบออก แล้วก็ใส่จุดกด Enter ค่ะ เราจะต้องทำการเพิ่มกลุ่มสินค้าขึ้นมาใหม่นะคะ ซึ่งรหัสคือ ศูนย์สอง ค่ะ ชื่อค่าบริการนะคะ แล้วก็กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ ตอนนี้เรามีกลุ่มสินค้าที่เราต้องการใช้งานแล้วนะคะ เราก็กดเลือกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราไปที่หน้าที่สองค่ะ ใส่จุดกด Enter นะคะ เราจะทำการเพิ่มใหม่นะคะ กดเพิ่มค่ะ ชื่อรหัสคือ ศูนย์สาม นะคะ ชื่อหน่วยนับคือครั้งค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ แล้วก็กดเลือกนะคะ หลังจากนั้นลงมาที่บัญชีซื้อสดนะคะ เราจะพิมพ์รหัส ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์สอง ซึ่งก็คือค่าจ้างและค่าบริการค่ะ หลังจากนั้นลงมาที่บัญชีซื้อเชื่อนะคะ รหัสเดียวกันเลยค่ะ ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ หลังจากนั้นเรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกนะคะ โปรแกรมจะถามว่ายังไม่ระบุผู้จำหน่าย บี โอ ไอ หรือผู้จำหน่าย Non บี โอ ไอ ต้องการเซฟหรือไม่ กด Yes นะคะ กดเลือกค่ะ แล้วมาที่ช่องจำนวนนะคะ เราใส่จำนวน หนึ่ง ครั้งค่ะ ราคาต่อหน่วยนะคะ คือ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เราพิมพ์รายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังเหลือใบหักภาษีณที่จ่าย เราก็จะลงมาที่ด้านล่างนะคะ ในช่องบันทึกภาษีหักณที่จ่าย เราใส่เป็นตัว Y ค่ะ ลงมาที่เลขที่อ้างอิงนะคะ คือ สามพัน ค่ะ แล้วก็ลงมาที่เงื่อนไขการหักภาษีนะคะ เราใส่หมายเลขหนึ่งค่ะ แล้วช่องหัก ณ ที่จ่ายตามมาตราเราใส่หมายเลขหนึ่งนะคะ ซึ่งตามมาตราสามเตระสะค่ะ หลังจากนั้นลงมาที่ประเภทเงินได้นะคะ เราจะพิมพ์ว่าค่าจ้างอบรมโปรแกรมบัญชีค่ะ อัตราภาษีนะคะ เราใส่หมายเลขสามค่ะ หลังจากนั้นนะคะ โปรแกรมก็จะทำการคำนวณมูลค่าภาษีหัก ณ ที่จ่ายมาให้นะคะ ซึ่งก็คือ สามร้อย ค่ะ เมื่อคีย์รายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กด เอฟสิบ Save นะคะ แล้วก็กด เอฟสิบ เพื่อทำการ Save Invoice ซื้อสดทั้งใบอีกครั้งหนึ่งค่ะ โปรแกรมก็จะทำการลงบัญชีให้เราอัตโนมัตินะคะ เมื่อตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด เอฟสิบ เพื่อบันทึกค่ะ ในที่นี้เราไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ กด Escape ออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่กด Yes นะคะ กด Escape ออกค่ะ กด Cancel ค่ะ การบันทึกรายการค้าในวันที่ สิบสาม มกราคมเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ